โอ้ อยากจะกรีดร้อง แตงโมไปแต่ไม่ใช่อ้า
นี่แหละคือความรักรัก
ใครคะ เอ่อแคทยามารสีอ่านชื่อเข้ามา
หน้ากากแหกขาเนาะเป็นหน้ากากแบบยิมนาสติกเนาะ
นี่ไม่มีแต่เอาหน้ากากยากๆมาเลยวะนี่ไม่มีแต่เอาหน้ากากยากๆมาเลยวะไม่รู้จักเลยสักคน สวัสดีค่ะพี่เบลเลอร์ค่ะ
นกจ้า
สวัสดีจ้าแม็กกี้จ้าแม็กกี้
สวัสดีครับผมผมพร้อมที่จะโดนทรมานนะครับ
สวัสดีค่ะ เย้
ข้างนอกเขาเก่งเธอกันใหญ่ มีทั้งคนเก่งมงและเก่งเต็ม
และก็เราก็เก่งตัวเองด้วยค่ะเพราะว่า
โอ้ ย
ข้างนอกเขาแบบเก่งมอเก่งมออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะพูดจริงแหละ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เราถนัดมาเลยค่ะ เริ่ม
วันนี้เขามาลุกใหม่อ่ะ
ใช่ก็คือก็คือไม่ได้หนีบผมวันนี้คือมาธรรมชาติเลย
ทุกคนอันนี้คือแม็กกี้ไม่ได้ดัดไม่ได้ม้วนนะ
เออ
นี่คือแบบผมธรรมชาติของแม็กกี้
ใช่ เออจริงจริงมาคอมเมนต์บอกได้นะว่าแบบชอบแบบตรงหรือหยิกเพราะที่เห็นตรงอ่ะคือหนีบนะ
หรอเวลาทำ challenge ที่มันรู้สึกทรมานมากเลยเหรอ
เออถ้าเกี่ยวกับดาราผมว่าผมทรมานที่สุดแล้วล่ะ
เอออย่าว่าแต่ชื่อคนเลยชื่อเพลงอะไรนางก็จำไม่ได้
ใช่
เออจำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
เฮ้ยแต่วันนี้มันไม่ไม่ไม่น่าจะทรมานขนาดนั้น เราอะมันเป็นคนสิงอยู่ในจอแก้วอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นละครรายการโทรทัศน์หรืออะไรก็ตามเนาะและสิ่งหนึ่งที่แบบหลายคนอาจจะยังไม่รู้คือชิมอชิชอบร้องเพลงมาก
อืม ใช่ มากคือไม่รู้เป็นอะไร
ซึ่ง challenge วันนี้จะเกี่ยวข้องกับรายการเพลงนะคะ
รายการเพลง ก็ไม่ก็ไม่เริ่มไม่มั่นใจละ และก็เราก็เก่งตัวเองด้วยค่ะ
เดอะสตาร์เหอะพี่เอา เอ เอฟ เดอะสตาร์เดอะวอยไม่เอาเอาเดอะสตาร์
The Mask Singer ค่ะ
ว้ายว้ายพี่บอยเพิ่งดูมารู้ส่งหน้ากาก
เฮ้ย
ดูไหม
ดู หนูคิดว่ามีบางคนที่สามารถมงได้แต่อาจจะมีคนที่ตอบถูกหมดเลย
จริงปะเนี่ย
ดาวว่าใช่
พี่แม็กเอาอะไรมามั่นใจว่าทุกคนจะตอบได้คะ
โอ้
อืม
ยังมีความเบาๆอยู่
เออมา
ลองข้ามกำแพงกับ The Mask อะน้องต้องดูทุก อี พี เลยนะ
ใช่ไหม
คือต้องรู้ว่า อี พี นี้ใครมาใครมาเป็น guest และร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวก่อน อะไรที่บอกว่าเราต้องดูทุก อีพี
มันเป็นอะไรที่แบบเราต้องมีคลังอันนี้อยู่ในหัวพี่ใบ
พลาดไม่ได้เลย
พลาดไม่ได้ The Mask ต้องรู้ต้องมาดูทุกตอน
challenge วันนี้เกี่ยวข้องกับ The Mask Singer ค่ะ
ว่าใครเป็นหน้ากากอะไร
ไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อนค่ะ สำหรับกติกาก็คือเราจะมีภาพเนาะหน้ากากนักร้องขึ้นให้แบบคละหลากหลายซีซั่นสิ่งที่พี่ต้องทำใน สิบ วินาทีตอบมาว่า ใครที่อยู่ภายใต้หน้ากากหน้ากากนี้เนาะมีเวลา
อือหือ
สิบ วินาทียึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะ ขึ้นขาวดำให้ผมเลย
มันไม่แน่นะ เราอาจจะจำได้ก็ได้
ใครอ่ะ
เอ่อเอ่อเสนาหอยไหม
หน้ากากแอปเปิลเหรอ พี่โอ๊ตปราโมทย์ไงคะ
ขอดูจากลักษณะของหุ่นแล้วกันขอดูจากลักษณะของหุ่นแล้วกันโอ๊ตปราโมทไหมลองเดาว่าเป็นพี่โอ๊ตปราโมทไปแล้วกัน
พี่โอ๊ตปราโมทค่ะอันนี้เป็นหน้ากากเอ่อเชอรี่หรือเปล่าหน้ากากแอปเปิลนะคะ
พี่โอ๊ตปราโมท The Mask Singer สาม เป็นหน้ากากแอปเปิล
น่า ไม่ใช่หรอกมั้งมั้งแหละ
และอันนี้คือหน้ากาก Apple จากซีซั่นสามนะคะและคนคนนี้คือโอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
ค่ะ เย่
เออใช่โอ้โหจำได้เอ่อเสนาหอยไหม
เหตุผลที่เขาเลือกหน้ากากแอปเปิลน่ะ
เก็บความรักอะ
เขาบอกว่าแต่ก่อนอะตอนที่แม่ท้องเขาอะแม่แพ้ท้องแล้วรู้สึกอยากกินแอปเปิลมากแล้วตอนนั้นน่ะบ้านเขาไม่มีเงิน
อ๋อ อ่า
แม่ก็คือจะต้องไปตลาดแล้วไปยืนดมกลิ่นกลิ่นแอปเปิล
อ๋ออุ้ยลึกลึกซึ้งนะลึกซึ้ง
เออคือตอนนั้นคุณพ่อป่วยเข้า ไอ ซี ยู ก็คือต้องเอาเงินไปรักษาพ่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็คือพอเขาโตมาเวลาเขาแบบเขาก็จะนึกถึงแม่เขาแล้วเขาจะนึกถึงแอปเปิ
อ่าแอปเปิ
ล
ลอ๋อโอเคอุ้ยลึกซึ้งมากเลยอ่ะ
เออ ลึกซึ้งมาก
อ่าต้อมตองตอนต้อมตั้มต้อม
ว้ายทอมลุมทเวนทอมเฉย
นี่หน้ากากทุเรียนอ่าก็คือทอมรูม ทอมรูมอะไรสามสิบเก้าอ่ะรูมรูมทอมทอมพอ
อ่าเนี่ยรูม รูมในที่ทรี
ลุมจากสิบเก้าอ่ะทอมตอบมาเป็นทอมค่ะ
อันนี้หน้ากากทุเรียนเลยนะคะซีซั่นหนึ่งนะคะพี่ทอมอิสรานะคะ
อันนี้แชมป์หนึ่งซีซั่นหนึ่งทอมอิสลาค่ะหรือทอมรุน thirty-nine ในตอนนั้นปัจจุบันเป็นทอมอิสลานะคะพี่ทอมอิสลาดีมากดีมาก
ต้อมตั้ม
เขาชื่อว่า
ต้องตอง
ทอม
เออเอ
อิสรา
อออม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 มา
และเขาเคยเป็นสมาชิกวง Room สามสิบเก้า
รูม thirty-nine
ไม่ใช่ Room เก้าสิบสามซึ่งมึงตอบมาว่าเก้าสิบสาม
Room ninety-three
ซึ่งอันนี้ก็ได้แชมป์ซีซั่นแรกเลยกับ The Mask Singer และทอมอิสราหรือว่าทอม Room สามสิบเก้า
เออ
ถูกต้องนะคะ และเหตุผลที่เขาเป็นหน้ากากทุเรียนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบกินทุเรียนแล้วก็ทุเรียนเนี่ยบางคนชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบเขาบอกว่าอยากให้โอกาสแบบได้ลองมารู้จักก่อนเออเหมือนได้ลองมารู้จักเขาก่อนว่าแบบจะชอบหรือไม่ชอบอะไรแบบนี้
อ๋อความชอบ เออ เออ เออ
คือตอนที่ดูเทปแรกที่หน้ากากทุเรียนออกมาเราพูดเลยว่าเราชอบเสียงของคนคนนี้มากซึ่งน้องไม่รู้ว่าเป็นพี่ทอมด้วยเดาไม่ถูก
อืม อืม
แล้วก็เออเป็นผลไม้ที่เราชอบมากที่สุด
อุ้ยนี่รถหนา เออ อ่า
เออจริง
เราก็เลยรู้สึกว่าเราเชียร์หน้ากากอันนี้มันโดนใจเราอะไรอย่างเงี้ย
มันชอบ
เป็กปะมันมันมันคุ้นคุ้นนะอันหน้ากากอะไรอ่ะขอเดาว่าเป็นเป็กหรือเติร์ดเป็กเป็กเป็กเออ
โอ้ อยากจะกรีดร้อง แตงโมไปแต่ไม่ใช่อ้า
หน้ากากนี้บอยไง บอยบอยพีทเมเกอร์ บอยพีทเมเกอร์ จำได้หนูดูซีซั่นนี้ด้วยแหละ
ซีซั่นสองพี่บอยพี่บอยพีชเมเกอร์
หน้ากากหนอนชาเขียวนะคะพี่บอยพีซแมเกอร์นะพี่บอยพีซแมเกอร์พีซแมเกอร์ค่ะอันนี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดอะ ไม่ลองก็แชมป์ลองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเออ
หน้ากากอะไรจำได้ปะ
เออนักอย่างหนอนชาเขียว
ใช่หน้ากากหนอนชาเขียว
เคยดูด้วย
อืมซึ่งหน้ากากหนอนชาเขียวอันนี้คือ พี่บอยพีซเมเกอร์
อ่าเออว่ะ
เออถูกต้องนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีเป็นวง Peacemaker ที่เข้าวงการเขามีวงชื่อ
เออ
Green Tea มาก่อน
อ๋ออ๋อเหรอเออเลิศ
เออแล้วตัวเขาว่าเป็นคนที่ชอบกินอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับชาเขียวไปหมดเลยก็เลยเอามาตั้งเป็นหน้ากากหนอนชาเขียว
เออ เออ
เออ
ใครนะแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงคุณอิงปะ
เออเอาที่ผมคิดได้แล้วกันยายาหญิง
อืม อืมเออเยี่ยม
ผมผมใส่ผมใส่ชื่อเอา
ดีดี
โอ้ยแก้มวิชญานีแก้มวิชญานีน่าน่าจะแก้มนะ
หน้ากากมงกุฎเหรอ นี่ไงแก้มวิชญานีเปรกินวิชญานีเปรกินเปรกินต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรอ้า อ้า
หน้ากากแก้มวิชญานีค่ะอันนี้แก้มวิชญานีเนาะจำไม่ได้หน้ากากมงกุฎหรือหน้ากากนางฟ้าอะไรสักอย่างนี่อันนี้แก้มวิชญานีนะคะ
แก้มวิชญานีค่ะ เพลงไว้ อาร์ เอส ลองไม่ได้
เธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรอ้า
เอาเพลงนี้เพลง อาร์ เอส จำได้ฉากนี้เลย
ผมก็เคยเห็น cut scene แหละแต่ไม่เห็นตอนถอดหน้ากาก
คัตซีนโหดมากเหมือนกันนะร้องแบบ
Shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
คนนี้คือ แก้มเดอะสตาร์ เขาก็บอกว่าแบบมงกุฎเพชรมันเป็นตัวแทนของแบบความสวยเนาะมงกุฎอะความสวยงามผู้หญิงก็คือใครๆก็แบบ
อ่า
ชอบความสวยงามซึ่งมากไปกว่านั้นก็คือเพชรยอดมงกุฎหรือเพชรเนี่ยแหละเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
เพชรมีอยู่ในตัวทุกคนรอการเจียระไนและพัฒนาทุกคนก็จะสามารถทรงคุณค่าแบบ
สวยมาก
เพชรได้
สวยมากค่ะ
เออ
อ๋อเฮ้ยแต่หนูได้ยินอีกอันนึงเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนางงามเขาเลยชอบแล้วก็เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ใส่ชุดหน้ากากเนี้ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ร้องเพลงของค่าย
อ๋อ
อาร์ เอส
อ๋อถ้าไม่ได้อยู่ในรายการนี้ไงเออ
เขาเลย ใช่เขาเลยร้องเพลงเนี้ยต่อหน้าฉันเธอทำยัง
แต่ในรายการเราก็ลองไม่ได้เหมือนกันค่ะเออเพราะเราไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเนาะโอเค
<laughs> เนาะ เนาะ
Hit you with the do do do.
อุ๊ยอันนี้เออนักร้องแบบล็อกร็อกนิดนึงอ่ะเออคนอาวุโสนิดนึงวงวงเอิมพี่แหลมไม่ใช่ วงเอ้ยอันนั้นเพลงค็อกเทลอันนั้นเพลงค็อกเทล
อืมหน้ากากจิงโจ้นะคะพี่เป๊กผลิตโชคค่ะ
หน้ากากไออีนุกต้องรู้จักหน้ากากจิงโจ้พี่เป็กผลิตโชคค่ะเออ เออ
อ๋อเป็กผลิตโชคขอบคุณขอบคุณขอบคุณนุกมากๆนะเป็กผลิตโชค
พี่เป๊กนี่แหละคือความรักรัก พี่เป๊กค่ะเป๊กผลิตโชคแฟนเราเป๊กผลิตโชคแฟนเรานุกรักเขามากนุกนุกรักเขาจากอันเนี้ยแหละรักเลย
Hit you with the do do do.
อันนี้ขอบคุณมากๆครับเราไปข้อต่อไปได้เลย
อุ้ยเอาจริงๆนะซีซั่นนั้นน่ะหน้ากากจิงโจ้หน้ากากอีกาดำหน้ากากทุเรียนเนี่ยดังทุกคน
ใช่ใช่ใช่ซัดกันแบบ ใช่
แล้วสัตว์กันโหดมาก
คือลุ้นให้เป็นแชมป์ทุกคนแหละ
จริงจริงจริงอันนี้ก็คือขวัญใจ
จริง
สมัยหนูอยู่มหาลัยอ่ะจำไม่ได้แล้ว
ชินุ หรอตอนนั้นอยู่มหาลัยเลยใช่ไหมเพราะว่านี่ทุกวันนี้เป็นซีซั่นสิบสองแล้วอะผ่านมาเยอะมากอ่ะเล่าสิ
ก็ที่มาของจิงโจ้ก็เพราะว่าตอนเด็กเขาไปอยู่ที่ออสเตรเลียนั่นแหละเออแล้วก็ทำให้กลับมาแบบว่าเปรี้ยงปางคือรายการนี้ทำให้แบบศิลปินหลายคนกลับมาเยอะมากเลยนะเออ
อืม ใช่ แล้วหลายคนอยากจะมารายการนี้มากๆเนาะอ่ะนุกเล่าให้ฟังหน่อยว่าโดนตกจากเพลงไหน
ใช่ เพลงของ Beyonce อ่ะ
อืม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 
ชื่อเพลงอะไรนะ Love on Top
เออ Love on Top
เออ
Finally, you put my love on top, baby, 'cause you're the one that I love. You're the one I need.
ดีมากเลย
นี่ชอบร้อง Versace on the Floor มาก
อันนั้นคือตก
อันนั้นดีดีมาก
อันนั้นคือตกแบบยิ่งยิ่งแบบพอฟังแล้วแบบ ทำไมถึงได้ร้องดีขนาดนี้
เราคิดว่าเฮ้ยทำไมแบบศิลปินไทยร้องดีขนาดนี้เลยวะใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
Hit you with the do do do.
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ไม่รู้ใครเอ่ยเออ ใครคะเออแคทยามารสีอ่านชื่อเข้ามา
เอ่อพลอยชมพูไม่ใช่อ่ะผมรู้ด้วยไม่ใช่ผมรู้แต่แต่คนที่ผมพูดอ่ะไม่ใช่หน้ากากนี้แต่มันเราไม่มีชื่อเขาแล้วแต่มันเราไม่มีชื่อเขาแล้ว
ว้ายอันนี้ ปุยฝ้าย เอ เอฟ ค่ะเพลงไงง่องจำได้ นางก็แล้วนางก็ฉีกขา
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะแต่ขอเดาจากการฉีกขานะ แกรนเดอะสตาร์ ขอเดาจากการฉีกขาว่าเป็นแกรน
โอ้ยนี่ใครวะอ๋อ แกรนด์สตาร์หน้ากาก หน้ากากแหกขาเนาะเป็นหน้ากากแบบยิมนาสติกเนาะ
อันนี้เขาเป็นหน้ากากนางวันทอง
อ๋อ
หน้ากากวันทองเนาะแล้วซึ่งคนคนนี้ก็คือ Grand The Star ถูกต้อง
อ๋อแกรนด์เดอะสตาร์หรอ
โชว์ชีดีมากแบบ
ดีดี
เกาหลีก็ลองดูดูดูก็ลอง ชอบเลยอะแล้วชีแบบไม่ห่วงสวยเต้นจึ้งร้องดีเออคนนี้คือ
อ่า
ปุยฝ้าย เอ เอฟ เหรอ
แกรนเดอะสตาร์
แก เออว่ะใช่ใช่ใช่ปุยฝ้าย เอ เอฟ ค่ะเพลงไงง่องจำได้ หน้ากากอีกานี่ไงคนนี้แหละ อีกาเติร์ดหรออีกาแหลมเติร์ด
อันนี้ซีซั่นหนึ่งพี่ อีกาดำ อย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนพี่ พี่
หน้ากากอีกาชื่ออะไรอ่ะบีพีรพัฒน์แม่ฉันต้องแม่เธอแม่ฉันต้องแม่เธอชื่ออะไรคนเนี้ยบีพีรพัฒน์ชื่ออะไรอะ
รู้ว่าผมรู้ว่าจะมาด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าใครพี่แมวปะเขาชื่อแมวปะไม่ใช่พี่แมวแน่ๆเลยพี่แมวปะเหมือนจะไม่ใช่อีกแล้ว
อันนี้หน้ากากอีกานะคะพี่เอะจิรากรค่ะนี่เราก็ดูเนาะชอบมากวิชีชีสามารถเปลี่ยนเสียงตัวเองไปอีกช่องเสียงหนึ่งแบบแหบมาก
จำได้เปล่าว่าเขาร้องเพลงสไตล์ไหน
ล็อกล็อกเลย
ใช่ไหม
ล็อกแบบร็อกเลยร็อกเลย
เสียงโคตรโหดเลยอะ
ใช่
ซึ่งคนนี้คือพี่เอะจิรากร
เออ ใช่
โด่งดังมาก
มาก
ซีซั่นแรกคือแบบขับเคี่ยวมากเราเซอร์ไพรส์เขามากเลยนะไม่เคยรู้ว่าเขาร้องร็อกได้โหดขนาดนี้อะ
ใช่ โหดมากเส้นเสียงแบบอื้อหือ
พี่เอจิรากร
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
นึกชื่อไม่ออกจริงๆอ่ะคือในหัวมันก็แบบชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเออ
เอะจิรากรเราจะคุ้นกับการที่เขาร้องเพลงแบบป๊อปเพลงรักใช่ไหมเพลงแบบ
ใช่เพลงประกอบละครใดๆ
เพลงมีเดียมเพลงจังหวะฟังง่ายๆอ่ะเราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเขาร้องร็อกได้โหดขนาดนี้
อืม ใช่เป็นคนที่นุกไม่รู้ว่าเขาคือใครในตอนแรกที่ฟังแบบหลายเพลงมากกว่าจะไปรู้ว่าเขาคือใครอ่ะ
โอ้โหพี่ว่าต่อให้คนที่คุ้นเสียงเอะอ่ะ
เออ
ก็เดายากเพราะเขาไม่ค่อยร้องเพลงแนวนี้ให้ฟังอ่ะ
ใช่
แล้วหน้ากากอีกาอ้าวหนูก็ดูนี่หว่าใครวะ มี A มี B ก็ต้องมี A A เอพาสิน มี A มี B ก็ต้องมี A
เนี่ย ผมพร้อมที่จะโดนทรมานนะครับ พี่ปูพงษ์สิทธิ์
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ขอเป็นอิงป่ะ
อันนี้ซานี้อันนี้ซานี้เมื่อกี้อีกกันอันนี้ซานี้ พี่
หน้ากากอีกาขาวอันนี้พี่ซานินะคะนิพาพรนะคะอันนี้จำได้เนาะ
นี่คือหน้ากากอีกาเผือกเป็นซีซั่นสองเนาะต่อจากซีซั่นแรกอันนี้คือ
อะไร ใครอ่ะ
ซานิค่ะ
อ๋อลืมลืมอ๋อลืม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 อ๋อใช่ใช่ใช่
จำได้เลยแล้วก็มาแนวร็อกเหมือนกัน
เลย แนวร็อกเหมือนกัน
เป็นฝั่งผู้หญิงแต่คนละซีซั่น
ใช่เขาบอกว่าตอนที่เขาถอดหน้ากากเขาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเขาชอบชื่นชอบพี่เอะจิรากรด้วยหรือเปล่าเออใช่เขาก็เลยเลือกเป็นอีกาที่เออเหมือนมาจะได้เหมือนมาคู่กัน
มาคู่กันเนาะเขาบอกว่าแบบเห็นมีอีกาดำแล้วเป็นร็อกเขาก็เป็นร็อกผู้หญิงเขาก็อยากจะเป็นอีกาเผือกบ้างอ่าก็เป็นเป็นสไตล์เดียวกันซึ่งอันนี้ก็แบบโอ้ยซานินี่เขาก็ร้องเพลงเก่งอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
เนาะอันนี้เป็นอีกาเผือกนะจ๊ะ
หอยก็ไม่รู้ใครที่เป็นคนใต้หอยมุกอันดามันน่ะ
อันนี้อันนี้ใครวะหน้ากากหอยนี่ไงก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น ได้โปรดพูด ลืมชื่ออะ
เอ่อหน้ากากหอยแครงนี่โอ้โหนี่ก็ดังเอ่อหน้ากากหอยแครงนี่โอ้โหนี่ก็ดัง เอ่อ พี่แมวอีกทีไป
เออ ไม่รู้ว่ะ ตอบเคลลี่บาบา
อันนี้พี่โอมโอมค็อกเทลหน้ากากหอยนางรม
ค็อกเทลอะโอมค็อกเทล
อันนี้หน้ากากหอยนางรมนะคะเป็นพี่โอมค็อกเทลค่ะชอบมากกับเพลงปูที่เอาของปูจ๋าลองไมค์มาร้องนะคะ
และหน้ากากหอยนางรมโอมค็อกเทลถูกต้อง
เลิศ
ทำให้เพลงหมดห่วงของแม่ตั๊กกลับมาโด่งดังมากแบบเป็นที่รู้จักของเด็กยุคนี้แล้วกัน
ใช่ ใช่
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงพอที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง
ถูกต้องนะคะเหตุผลที่เป็นหน้ากากหอยนางรมก็คือนางชอบกินหอยนางรมแล้วนี่ชอบเพลงเขามากที่เขาเอาตราบทุลีดินใช่ไหมของปู่จันมาลองแล้วก็หมดห่วงของแม่ตั๊ก
หอยนางรม ใช่ค่ะ ดังมาก
โอ้โหไวรัลมาก
แล้วทำให้เพลงนั้นน่ะ
เพลงเนี้ยที่มันเป็นเพลงใช่
กลับมาดังเลยอ่ะแบบเด็กวัยรุ่นสมัยนี้รู้จักเพลงนี้จากหน้ากากหอยนางรมเยอะ
อ๋อพี่แหลม
เออ
เออทำไมคิดไม่ถึงวะคือคือรู้ว่าเขาร้องเพลงของพี่ตั๊กพอเพลงพี่ตั๊กกลับมาดังแล้วอ่ะเขาก็เลยเอาพี่ตั๊กมา feat กับเพลงใหม่ของเขาเลย
อืมซึ่งเขาคือโอมค็อกเทลค่ะ
เออนั่นแหละผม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 เพื่อนเพื่อนกันอ๋อพี่แหลมเออทำไมคิดไม่ถึงวะคือ
จากหน้ากากหอยนางรมเยอะ
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เป็นสองคนด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นดูโอ
แล้วนี่ใครอ่ะ นี่หรอเฮ้ยนี่หรอเฮ้ย
โอ้เอ้ย นิวจิ๋วป่ะ อ่านิวจิ๋วไปก่อนเห็นมาเป็นแฝดเห็นมาเป็นคู่
นิวจิ๋วแม้สองคน อ่ะขอเป็นนิวจิ๋วแล้วกันสองคนนะคะ
เป็นนิวจิ๋วไหมอ่า นิวจิ๋วไป นิวจิ๋ว
เบลหวาหวาเบลหวาหวามาแข่งมาเป็นคู่กันเบลหวาหวาเนาะ
อันนี้หน้ากากมโนรานะคะเป็นลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเลิศเพลงอสูรกายคือเลิศคือจึ้ง
อันนี้คือหน้ากากโนราเนาะกับ
ค่ะ
The Mask ลูกไทย หนูพี่พูดกับทุกคนเลยถ้าใครยังไม่ได้ดูพี่ชอบโชว์ของสองคนนี้มาก
หรอ
ร้องดีมากแบบมากเลยอะชอบมากเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
จริงเหรอ
เจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
โอ้ โอ้เมื่อกี้อีกชื่อหนึ่งที่จะมาคือคู่นี้แหละ
แต่พี่ยอมรับเลยอะเราไม่เคยฟังเขาร้องแบบนี้ซึ่งเพลงเนี้ยเขาร้องไว้อะพี่อะชอบเวอร์ชันที่เขาร้องเพลงอสุรกาย
อ๋อเหรอ
ร้องดีมากไปลองหาฟังดู
เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรร่างกายกะฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน
และเหตุผลที่เขาแบบแต่งเป็นโนราก็เพราะว่าเขาเป็นคนใต้เนาะ
The Mask ใช่เขาอยากจะนำเสนอแบบวัฒนธรรม่
ใช
ใต
ของภาคใต้นะคะ
้
ว้ายนี่ไง ว้าที่ร้องสูงสูงอ่ะคนนี้แหละเสียงสูงสูงหนูไม่รู้ชื่อเขา อืมข้ามไปกับพี่แหลม
โห หลังๆแล้วเนี่ยหลังๆแล้วหน้ากากทอง ใครอ่ะอ้อยยากมาริยาภูลลาภค่ะ
โอ้โหไม่ทัน น่าจะช่วงหยินวอป่ะเอานี่ไปเอาไม่ใช่หยินวอหยินไปก่อนไม่ใช่น่าจะเป็นดูมันดีอ่าเออช่างมันไปไปก่อนไปก่อน
พี่เฟิร์ส Slot Machine อันเนี้ยล่าสุดที่เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ
หน้ากากเทพฮอรัสพี่เฟิร์ส Slot Machine ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อันนี้คือหน้ากากเทพฮอรัสเนาะเป็นแบบซีซั่นสิบสองแล้วอะ The Mask Singer ซีซั่นสิบสองเราก็
ใช่ ไกลมาก
peak เป็นไวรัลมากตอนนั้นเพราะว่าหุยแบบร้องดีมาก First Slot Machine ค่ะ
ขอบคุณครับผม
<laughs> ก็คือที่มันเป็นไวรัลคือเขาเอาเพลงของเขาเองมาร้องแล้วคนก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เอา
คือเขาสามารถแบบบิดเสียงไปใช้ช่องเสียงอื่นอะให้คนจำไม่ได้ได้อะ
เออแบบแผนซ้อนแผนเหรอ
เลิศมากใช่แผนซ้อนแผนหน้ากากเทพฮอรัสเพราะว่า
เลิศ
Slot Machine จะชอบทำสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมสามเหลี่ยมเนี้ยอันนี้คือสัญลักษณ์ของดวงตาเทพฮอรัส
อือหือ อือหือ
อืมก็เลยเอามาเป็นหน้ากากเทพฮอรัสเนาะ
อ่าพี่เสนาหอย คุณเริ่มหมดละโกติไหมโกติอ่ามีคนอื่นละ
อืมเกอิชาเหรออันนี้อะไรเนี่ยไม่มีแต่เอาหน้ากากยากๆมาเลยวะเนี่ยไม่มีแต่เอาหน้ากากยากๆมาเลยวะไม่รู้จักเลยสักคน
ซีซั่นสองปะ ลิเดีย
หน้ากากซูโม่อันนี้ลีเดียสรันรัตน์ค่ะจำได้เนาะเออชิปังอยู่เด้อ
ไอ้นี่หนูรู้หนูรู้ลีเดียลีเดียอันนี้ลีเดีย
เป็นแชมป์ซีซั่นสองนะ คือลิเดียค่ะ
อืมใช่จำได้ละพี่เสนาหอย
แชมป์ซีซั่นสองด้วยนะคะแล้วที่เขาเลือกก็เป็นซูโม่เนี่ยเขาบอกว่ามาจากน้องดีแลนลูกเขาคนแรกที่แบบออกมาแล้วแบบเป็นเด็กยักษ์อะตัวใหญ่จ้ำม่ำเป็นซูโม่แล้วนิสัยของซูโม่อะทั้งเขาทั้งแมทธิวแล้วก็ลูกดีแลนเนี่ยมีความรูปร่างหน้าตานิสัยหลายอย่างเหมือนซูโม่ก็เลยเลือกที่จะเอาเป็นหน้ากากซูโม่
ใช่วู้ สูงมาก อืม อ๋อ อ่า
เนาะแล้ว
ใช่แม่ลีเดียจำได้เพราะว่าเขามาร้องกับพี่เป็กด้วย
<laughs> ก็เลยจำได้
นี่แหละคือความรัก
อันนี้เอิม ไม่รู้เลยอะ ไม่รู้เลยอะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วว่าอันนี้ใครอะซาลาเปา
ใครวะ ต้องเป็นคนตัวเล็กๆต้องเป็นคนตัวเล็กๆอ่ามาสักคนมาสักคนมาสักคนพี่อ่าดีเจมะตูมไป
อ่าอันนี้อันนี้เป่าเปาอ่ะ B B K P N B B K P N
หน้ากากซาลาเปาพี่ บี เค พี เอ็น ค่ะอันนี้ บี เค พี เอ็น นะคะ
หน้ากากซาลาเปา บี เค พี เอ็น ค่ะเพราะว่าเอาชื่อลูกตัวเองมานี่
อันนี้ใครอะซาลาเปาน่ารักอยู่นะ
หน้ากากซาลาเปา น่ารักมากอันนี้คือ บี เค พีเอ็น
อ้า
เออก็คือเออ
บี บ
ก็คือถูกต้อง
ี
ก็คือเขาชอบกินซาลาเปาแล้วเขาก็คือลูกสาวคนแรกของเขาคือเป่าเปาใช่ไหมก็ชื่อเหมือนลูกเขาด้วยเขาก็แบบรู้สึกแบบว่ามีลูกอยู่ใกล้ๆรู้สึกอบอุ่นใจ
เออเออ
เคยบอกพี่ใบว่าตอนที่ที่เรียนจบมชมาเราทำวิชาวิจัยเรื่องโฆษณาที่อยู่ใน tie-in ที่อยู่ในรายการ The Masked Singer แล้วซึ่งเป็นซีซั่นที่เป็นหน้ากากซาลาเปาด้วยค่ะก็คือจำได้ว่าเป็นพี่บี้ เค พี เอ็น
อ่าอ่าแจ๊สชวนชื่นไม่ใช่ผมรู้ด้วยพี่แจ๊สไม่ได้ใส่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็ดเป็ดเหรอเป็ด
นนทนนท์นนทนนท์อันนี้นนทนนท์
ใครดีอ่ะตอนนี้ต้องสุ่มเอาแหละเพราะเราไม่รู้
หน้ากากเป็ดอะไรสักอย่างนี่แหละเออนนทนนท์ค่ะ
เออดีเจนุ้ยป่ะ
หน้ากาก หน้ากาก อ๋อ นนนนทนนท์นนทนนท์อ่ะ
มั่วๆเอ้ยตั๊กตั๊กสิริพรเออ
โอเค เนาะหน้ากากเป็ดน้อยเป็นแชมป์ด้วยซีซั่นสี่
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
อืมและคนนี้คือนนทนนท์ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าตอนเด็กๆเขาเห็นพ่อขับรถเออเขาขี่มอไซค์กับพ่อไปแล้วเห็นเป็ดเดินผ่านมาเขารู้สึกมันน่ารักดีแล้วพอเวลาเห็นเป็ดแม่เป็ดที่มีลูกเป็ดเดินตามเขารู้สึกว่ามันอบอุ่น
อ๋อ อุ้ย
เออกับอีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่าเป็ดเนี่ยเป็นอะไรที่มันสะท้อนความเป็นคนมากๆคือเป็ดน่ะทำได้ทุกอย่างเหมือนหงส์เลยแต่แค่ไม่ได้สวยงามดังนั้นคนเรามันไม่ได้
อืม
perfect
เออ
เออเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาอยากใช้เป็ดน้อยเนี่ยเป็นแบบตัวแทนก็เลยเลือกเป็นหน้ากากเป็ดน้อย ถามความรู้สึกหน่อยกับ challenge นี้
ก็ไม่ได้ยากก็ไม่ได้ยากนะคะ
<laughs> พอเล่นแล้วก็เอิดได้เลยดิ
เออก็ต้องเอิดนิดนึงเนาะเออ
ดีดีพี่มันรื้อฟื้นอ่ะเนี่ยคือแบบรายการที่เราดูแล้วเออแล้วใครอยู่ใต้หน้ากากวะเพราะว่ามันผ่านช่วงมานานมาก
โหเขามีมาตั้งกี่สิบซีซั่นแล้วว่ะใช่ป่ะเออบางอันมันก็หลงหลงลืมลืมบ้างแต่ที่เอามาก็คือดังๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นไวรัลด้วย
ใช่พี่ เออใช่ใช่เปี้ยงๆทั้งนั้น
สนุกมากเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบดูรายการ The Mask อยู่แล้ว แล้วก็ติดตามมาทุกซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นแรก รวมถึงเราได้ทำวิจัยด้วย คือได้คลุกคลีเกี่ยวข้องกับรายการ The Mask มาค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ชอบทายไปด้วยว่าคนนี้คือเสียงใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็โอเคค่ะ
ก็ไม่น่าเกลียดเอออ่ะมีคนไหนที่เรารู้สึกเสียดายบ้างไหม
เออเออ Slot Machine ที่เราเคยดูแต่เราไม่รู้จักชื่อเขา
เพิ่งดูไม่นานนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่นอกนั้นก็ไม่รู้สึกเสียดายเพราะว่าไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลย
คุ้นไม่คุ้น พอเรารู้ meaning ของหน้ากากของเขาหรือว่ารู้แบบหลายๆอย่างเกี่ยวกับหน้ากากแต่ละคนแล้วอยากกลับไปฟังของใครหรือชอบของใคร
ครับ เอาจริงอยากกลับไปฟังทุกคนเลยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะที่ออกรายการเนี่ยเขาตั้งใจมากๆเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่จำเป็นเขาจะเป็นตัวเขามากที่สุดอ่ะ
อืม เป็นโอกาสอะที่เราจะได้ทำอะไรที่แบบ
ใช่ที่จะเป็นอะไรก็ได้ของเขา
อาจจะฉีกออกจากกรอบได้ท้าทายตัวเอ่งหรือได้เป็นตัวเองที่คนอื่นไม่เคยเห็น
ใช ใช่ผมก็เลยบอกว่าเอาจริงผมอยากกลับไปฟังทุกคนเลย
เออจริง
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพวกเราด้วยนะ ก็จะมี challenge หลากหลายไปเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็อยากให้เราไปฟังหน้ากากไหน หรือว่าอยากจะแนะนำให้เราไปดูคลิปของใครหน้ากากไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะ
คอมเมนต์มาว่าได้เท่าไหร่
เออหรือมีหน้าหรือมีหน้ากากไหนที่เราชอบอะเราไม่ได้เอามาทายอะคอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวพี่จะไปตามฟัง
<laughs> ไม่ต้องแคล ใช่ คอมเมนต์บอกมา ไม่ต้องแคลไม่ต้องแคลไม่ต้องลงคอมเมนต์แคลผมนะ เพราะว่าผมรู้คุณได้เยอะผมแน่นอน
ขอขอลองว่าอย่าขิง
เออไม่ต้องขิงผมรู้คุณได้เยอะกว่า
โอเคเออเดี๋ยวนี้เขาดูแลสุขภาพนะ
ใช่
วิคลิปคลิปล่าสุดมีคนมาบอกว่าอุ้ยบีตัวเล็กลงอ๋ออ๋อนี่คือโชว์
โจ
นี่คือโชว์หุ่นนี่มีคน
Hit you with the do do do. Ah yeah, ah yeah. Hit you with the do do do. Ah yeah, ah yeah. What you gonna do when I come come through with that that uh?